ด้านสโมสรกองทัพบกได้จัดเตรียมสถานที่รองรับการแจกเสื้อและเข็มกลัดพระราชทานให้กับผู้ร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อแม่พร้อมจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติให้ประชาชนเข้าชม ภายในบริเวณโดยรอบสนามกีฬาสโมสรกองทัพบกถนนวิภาวดีรังสิตนะครับได้มีการเตรียมสถานที่รองรับประชาชนในกรุงเทพมหานครที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อแม่ 40,000 คนที่จะเดินทางมาลงทะเบียนรับเสื้อและเข็มกลัดพระราชทานในวันที่ 25 และ 26 กรกฎาคมนี้โดยได้มีการตั้งจุดตรวจสอบข้อมูลบุคคลตั้งแต่ทางเข้าที่แยกส่วนระหว่างประชาชนทั่วไปกับผู้พิการพร้อมกับมีการกำหนดเส้นทางเข้าออกเพื่อให้เป็นระเบียบ ผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมต้องนำเลขรหัสประจำตัวที่ได้จากการลงทะเบียนพร้อมบัตรประชาชนหรือบัตรราชการที่มีหมายเลขประชาชนมาลงทะเบียนจองคิวรับเสื้อและเข็มกลัดได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาและจะเริ่มมอบในเวลา 12:30 น.เป็นต้นไป นอกจากนี้ภายในบริเวณสโมสรกองทัพบกยังได้มีการจัดเตรียมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ประชาชนเข้าชมอีกด้วย ด้านนายคำพาแก้วจีนผู้ป่วยโรคโปลิโอที่เดินทางด้วยรถ3ล้อโยกคนพิการจากจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อแม่และร่วมถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขณะนี้เดินทางถึงกรุงเทพมหานครแล้วและได้เข้าพักที่กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์